พริกชี้ฟ้าแห้งสองร้อยห้าสิบกรัมครับเทไปเลยพริกจินดาแห้งแปดสิบกรัมครับอ่าให้มันมีกลิ่นหอมหอมหอมใส่ครกเลย
หอมแดงเจียวครึ่งกิโลครับ
รากผักชีสองร้อยกรัมครับเทไปเลยครับเอ้ยเด็กดีเรามาโขกพริกโขกพริกกันเถอะเด็กเอ้ยเด็กดีเรามาโขกพริกกันเถอะกันเถอะน้ำตาลโตนดสามกิโลครับใส่ไปเลยครับ น้ำตาลทรายแดงสามกิโลครับเทไปเลยน้ำกระเทียมดองห้าร้อยกรัมครับใส่ไปเลยครับนี่ตัวเคี่ยวตัวน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายให้มันละลายเข้ากันดีก่อนเติมน้ำเปล่าสามลิตรครับเทไปเลยน้ำมะขามเปียกสองกิโลครับเทไปเลยนะตัวนี้จะช่วยใส่เกลือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับเทไปเลยมะเขือเทศสับเป็นชิ้นเล็กๆสองร้อยกรัมครับตัวน้ำเทลงไปเลยครับ มันจะมีความเหนียวข้นหนืดพอดีครับเติมผักชีลงไปได้เลยนะสูตรนี้รับรองครับผมนะขายดิบขายดีนะบอกเลยว่าขายกันเทน้ำเทท่าโอ้ยผมนี่หกร้อยเอามาปุ่มอ่ะขึ้นเลยครับผมโอ้ยนี่พอแล้วเอามาเสด็จน้ำมันรอเลยสูตรน้ำจิ้มลูกชิ้น
สูตรน้ำจิ้มลูกชิ้น
วันเด็กครับ
วันเด็กครับ
อาจุ่มน้ำจิ้ม อาจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำจิ้มชิมกันเลยครับอร่อยไหมครับ